Women's rights are human rights once and for all.
วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลนะคะ ซึ่งทั่วโลกก็ให้ความสำคัญค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพการเคลื่อนไหว เพื่อเรียกร้องสิทธิจากสตรีทั่วโลกของสหประชาชาติ ตั้งแต่ปี 1911 นะคะ จนถึงปัจจุบัน และประโยคที่ว่า Women's Rights is Human Rights and one and for all ในปี 1995 นั่นก็คือสิทธิของสตรี คือสิทธิของมวลมนุษยชน และเพื่อทุกๆคนค่ะ และเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลแบบนี้นะคะ ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ก็ได้ออกมาส่งสารถึงสตรีทั่วประเทศค่ะว่า รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนสังคมไปสู่ความเสมอภาค จึงมีนโยบายส่งเสริมความร่วมมือของทุกภาคส่วนในสังคม ซึ่งการส่งเสริมเจตคติด้านความเสมอภาค ต้องเริ่มปลูกฝังกันตั้งแต่วัยเยาว์ผ่านการอบรมเลี้ยงดูการเรียนรู้ในระบบการศึกษา ให้การยอมรับในความคิดด้วยใจบริสุทธิ์ เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้แก่สังคม และคุณค่าความเป็นมนุษย์ ทั้งสตรีและบุรุษ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ค่ะ และถ้าหากจะพูดถึงสิทธิสตรีอีกอย่างหนึ่งที่หลายฝ่ายมองว่าชายกับหญิงไม่ควรใช้คำว่าเท่าเทียม ก็คือเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสุรานั่นเองนะคะ ล่าสุดมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล เขาได้จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความเห็นว่าผู้หญิงแค่เปิดคุณก็เสี่ยง เราก็เสี่ยง เนื่องในโอกาสวันสตรีสากลค่ะ สภาพสังคมตอนนี้นะคะมีเหตุชักชวนให้หญิงสาวมีปาร์ตี้กันมากยิ่งขึ้น รวมถึงกลุ่มเยาวชนด้วยที่มองว่าผู้หญิงดื่มสุราไม่เสียหาย แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือกลุ่มเยาวชนยังศึกษาอยู่ และยังไม่มีความรับผิดชอบมากพอในการดูแลตัวเอง หลายครั้งจึงเกิดเหตุการณ์ข่มขืนจากสาเหตุมึนเมาไร้สติค่ะ ดร.ชเนตี ธินมน อาจารย์ประจำคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตก็เปิดเผยถึงการนำผู้หญิงไปเป็นส่วนหนึ่งในการโปรโมทสินค้าอย่างเช่นตามร้านต่างๆเราจะเห็นว่ามีการนำผู้หญิงสาวหน้าตาดีมายืนอยู่ตามร้านบางครั้งก็พบว่าผู้หญิงบางคนนั้นอายุไม่ถึง 20 ปีด้วยซ้ำซึ่งก็ต้องหันมามองนะคะว่าการที่เรานำหญิงมาเป็นเครื่องการค้าของสุราเพื่อที่ จะหาประโยชน์นั้นสมควรหรือไม่รวมถึงมายาคติต่างๆของผู้หญิงที่มีความเชื่อผิดๆที่ว่าไวน์นั้นเป็นเครื่องดื่มที่ทำลายสุขภาพน้อยกว่าเหล้าจึงเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตสำหรับผู้หญิงเป็นวัฒนธรรมที่ถูกเชื่อว่าถูกตำหนิน้อยกว่าการดื่มสุรานั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ควรจะสร้างทัศนคติใหม่ๆให้ทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิงได้คิดนะคะว่าแค่เปิดคุณก็เสี่ยงเราก็เสี่ยงค่ะ
ผู้หญิงจะเกี่ยวข้องกับการตลาดแล้วก็การผลิตชุดมายาคติในฐานะที่ผู้หญิงนั้นคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเราจะเห็น กลยุทธ์ทางการตลาดตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการพยายามนำเรือนร่างนำสรีระของผู้หญิงนำความเป็นหญิงในรูปแบบต่างๆเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของกระป๋องเบียร์เพราะฉะนั้นผลกระทบที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลกระทบที่จะส่งผลต่อสุขภาพในมิติผู้หญิงอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันเป็นผลกระทบที่มันถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดสถานะใดก็ตามเนี่ยนะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นไม่เป็นผลดีต่อร่างกายของคนทุกเพศทุกวัย
และสิทธิของผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะคะก็คือกลุ่มนักโทษหญิงนั่นเองซึ่งสิทธิที่เราจะพูดถึงก็คือสิทธิทางด้านความเป็นอยู่ค่ะล่าสุดพบว่าจำนวนนักโทษหญิงกำลังเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็กระทบถึงการกินการอยู่การนอนของผู้หญิงกลุ่มนี้ด้วย จากการประชุมในหัวข้อปัญหายาเสพติดผลกระทบและข้อเสนอหญิงในเรือนจำเพราะว่านักโทษหญิงที่เข้ามาในเรือนจำ70%มาจากการจับกุมเรื่องยาเสพติดทั้งเป็นผู้เสพและก็ผู้ค้าซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือนักโทษหญิงล้นเรือนจำค่ะ ส่วนข้อหาที่โดนจับก็อย่างเช่นโดนจับยาเสพติด2เม็ดแต่ว่าศาลตัดสินจำคุก25ปีซึ่งปัญหานี้ถือว่าเยอะมาก ทางกระทรวงยุติธรรมรวมถึงนักวิชาการจึงตั้งวงสนทนากันถึงการร่างกฎหมายฉบับใหม่ว่ากลุ่มคนที่โดนจับในข้อหาลักษณะนี้ควรนำคนเหล่านี้ไปบำบัดมากกว่าที่จะต้องตัดสินจำคุกเป็นเวลานานหลายๆปีหรือไม่แต่ก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะในที่ประชุมเท่านั้นนะคะเพราะว่าข้อหายาเสพติดในคดีเล็กๆคือสาเหตุของผู้ต้องขังหญิงล้นเรือนจำอย่างเช่นเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานี นอกจากรับฟังปัญหาแล้วนะคะทีมงานก็ยังเข้าไปมีส่วนร่วมสำรวจในเรือนจำกลางอุดรธานีซึ่งก็พบว่าเรือนจำหญิงมีพื้นที่เพียง1ไร่เศษเมื่อเทียบกับจำนวนนักโทษหญิง578คน ซึ่งปกติแล้วนะคะเรือนจำนั้นจะสามารถให้นักโทษหญิงอยู่ได้ประมาณ300กว่าคนเท่านั้น ซึ่งการอยู่อาศัยในเรือนจำค่อนข้างที่จะแออัดเป็นอย่างมากนะคะนักโทษหญิงจะมีพื้นที่ในการนอนเพียงแค่ 50 คูณ 180 เซนติเมตรเรียกว่าต้องนอนเบียดกันหรือว่านอนคนละครึ่งตัวด้วยซ้ำบางครั้งขาต้องไขว้กันสลับซ้อนกันและก็ต้องบอกว่าสภาพอากาศกำลังเข้าสู่หน้าร้อนอึดอัดการอาบน้ำก็มีพื้นที่ไม่มากนักด้วยค่ะ จะเห็นได้จากเสื้อผ้าที่ตากเรียงรายแออัดไปหมดนะคะก็คือสภาพหนึ่งในเรือนจำส่วนงานในชีวิตประจำวันของนักโทษหญิงก็จะเป็นการฝึกอาชีพอย่างเช่นการชงกาแฟเสริมสวยนวดแผนไทยเป็นต้น นอกจากนี้นะคะทีมงานก็ได้พูดคุยกับนักโทษหญิงที่เธอนั้นเป็นผู้เสพและโดนจับยาบ้า2เม็ดศาลตัดสินพรบยาเสพติดมีโทษจำคุก2ปีโดยตัวเธอนั้นอายุ35ปีมีลูก3คนเธอบอกกับเรานะคะว่าที่ทำให้เธอต้องหันไปใช้ยาเสพติดก็เพราะว่าความเครียดหลายๆอย่างในครอบครัวนั่นเองค่ะ
เพราะคนมันล้นคุกเหมือนเขาบอกอะค่ะก็จะมีโครงการนั้นโครงการนี้เข้ามาอาจจะได้กลับบ้านเร็วก็พยายามทำตัวดีๆค่ะผู้ต้องขังมันเยอะนะคะแบบ นอนแอบแบบนอนนี่แบบหัว ชนกันแบบสลับไปสลับมาแล้วขาคือแบบนอน เสียบกันระหว่างกันนะคะทับกันเลยอะเสียบเป็นช่องเป็นช่องไปช่องไป นอนแล้วก็ ไปห้องน้ำอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบมันเห็นหน้าหมดแล้วอึดอัดนะพี่มันปรับไม่ได้เพราะพี่เพิ่งมาอยู่เหมือนกัน ก็อยากบอกว่าแบบ ก็พยายามทำอย่าไปยุ่งมันดีกว่าค่ะยาเสพติดนะถ้าเลือกได้ก็พี่เหมือนกันถ้ากลับไปได้พี่ก็คงจะเลือกที่จะไม่ยุ่ง
สำหรับยาเสพติดเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะแต่ว่าปัญหาของนักโทษหญิงล้นเรือนจำที่เกิดขึ้นก็คงจะต้องนำเสนอไปถึงกระบวนการทางกฎหมายต่อไปว่าจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใดค่ะ ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องของการบริจาคอวัยวะนะคะจริงๆทำได้หมดแม้กระทั่งสมองค่ะซึ่งล่าสุดนักกีฬาอเมริกันฟุตบอล NFL ของสหรัฐอเมริกาก็กำลังจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างล่าสุดไปประกาศบริจาคสมองของตนเองหลังจากที่เสียชีวิตแล้วเพื่อให้นักวิจัยหาวิธีป้องกันโรคที่เกิดจากการเล่นกีฬาที่มีความรุนแรงแล้วก็อันตรายอย่างเช่นกีฬาอเมริกันฟุตบอลซึ่งนักกีฬาผู้นี้จะเป็นใครนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณณัฐวัฒน์ อิงควิธานค่ะ
ซิดนีย์ไรซ์อดีตปีกนอกของเซีแอตเทิลซีฮอคส์กับสตีฟเวเทอร์ฟอร์ดตัวเตะของทีมนิวยอร์กไจแอนท์ในศึกอเมริกันฟุตบอล NFL ประกาศบริจาคสมองของตัวเองเพื่องานวิจัยหลังจากที่ทั้งคู่เสียชีวิตไปแล้ว ไรซ์เคยมีอาการกระทบกระเทือนทางสมอง 15-20 ครั้งตลอดอาชีพ ทำให้ต้องเลิกเล่นด้วยวัยเพียง 27 ปี หลังจากคว้าแชมป์ซูเปอร์โบว์ปี 2014 ร่วมกับซีฮอคส์ ขณะที่สตีฟเวเทอร์ฟอร์ดซึ่งเคยได้แชมป์ซูเปอร์โบว์เมื่อปี 2012 กับนิวยอร์กไจแอนท์หวังว่าการบริจาคสมองจะช่วยเหลืองานวิจัยในอนาคต ซึ่งอาจบอกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่านักอเมริกันฟุตบอลสามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้นานกี่ปี โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบทางสมองหลังจากที่เลิกเล่นไปแล้ว
Junior Seau was found dead in his
จูเนียร์ เซอัลอดีตไลน์แบ็กเกอร์เจ้าของรางวัลผู้เล่นตัวรับยอดเยี่ยมเล่นอเมริกันฟุตบอล NFL นาน 20 ปี ก่อนเลิกเล่นเมื่อปี 2009 3 ปีต่อมาเซอัลเสียชีวิตด้วยวัย 43 ปีจากการฆ่าตัวตาย สาเหตุมาจากโรคสมองเสื่อมที่เกิดจากการกระแทกจนเกิดบาดแผลในเยื่อหุ้มสมอง การปะทะที่หนักหน่วงของนักกีฬาจนมีผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวทำให้ผู้เกี่ยวข้องในอเมริกันฟุตบอลกีฬายอดนิยมอันดับหนึ่งของอเมริกา พยายามที่จะหาทางป้องกันเพื่อลดการจัดอันดับที่ไม่มีใครต้องการนั่นก็คือ กีฬาที่อันตรายที่สุดของสหรัฐอเมริกา ณัฐวัฒน์ อิงควิธานรายงาน
และทั้งหมดนี้ก็คือคัดข่าวดีในค่ำวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเราได้ค่ะ ผ่านทางแฟนเพจนะคะ คัดข่าวดี Tree Family หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ค่ะ treefamilynews@gmail.com รวมถึงรับชมรายการสดและรายการย้อนหลังของครอบครัวข่าวจากทั้ง 4 สถานี ไม่ว่าจะเป็นช่อง 3 Original ช่อง 3 Family หมายเลข 13 ช่อง 3 SD หมายเลข 28 และช่อง 3 HD หมายเลข 33 ผ่านทางเว็บไซต์ครอบครัวข่าวและแอปพลิเคชันครอบครัวข่าวได้ด้วยนะคะก่อนจากกันค่ำวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชมขบวนพาเหรด Gay and Lesbian Mardi Gras ประจำปีของนครซิดนีย์เพื่อที่จะเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 50 ปีสิทธิเท่าเทียมและธีมของงานในปีนี้ก็คือขจัดความเกลียดกลัวของคนรักร่วมเพศในวงการกีฬานั่นเองค่ะค่ำนี้ดิฉันศศิชา รัตนถาวรพร้อมด้วยทีมงานคัดข่าวดีทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ